โปรเจกต์ สตอรี่ พอดแคสต์เติมพลังการทำโปรเจกต์ผ่านเรื่องเล่าของความสำเร็จและบทเรียนจากเคสจริง ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์ โปรเจกต์ สตอรี่ ตอนที่ ยี่สิบสอง ค่ะ คุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไม Google ถึงไปสร้าง Chrome Browser ขึ้นมาใหม่ ทั้งๆที่ตอนนั้นก็มี Internet Explorer กับ Firefox อยู่แล้ว วันนี้เราจะมาไขปริศนาตรงนี้กันค่ะ ว่าเบื้องหลังความคิดที่สร้างสรรค์นี้มีบทเรียนอะไรบ้างสำหรับพวกเราที่ทำงานด้าน Project Management มาค่ะ เริ่มกันที่จุดเริ่มต้นก่อนเลยค่ะ ย้อนกลับไปช่วงกลางปี สองพัน ตอนนั้นตลาดเบราว์เซอร์ก็มีผู้เล่นใหญ่ๆอยู่แล้ว Internet Explorer ครองใจผู้ใช้ส่วนใหญ่ Firefox ก็กำลังมาแรง แต่รู้ไหมคะ Google กลับพบปัญหาใหญ่ ปัญหาตรงไหนหรือคะ ก็คือเบราว์เซอร์สองตัวนี้ยังมีข้อจำกัดเรื่องความเร็ว ความเสถียร และที่สำคัญคือไม่ค่อยรองรับแอปพลิเคชันบนเว็บได้ดีสักเท่าไหร่ นี่คือปัญหาใหญ่สำหรับ Google ค่ะ เพราะช่วงนั้น Google กำลังขยายบริการแบบเว็บแอปพลิเคชันไปเรื่อยๆ อย่าง Gmail Google Maps เหล่านี้ก็ต้องการเว็บเบราว์เซอร์ที่แข็งแกร่งกว่าเดิม พอทีม Google ใช้งานเจอปัญหาตรงนี้บ่อยๆ ก็เริ่มมีเสียงบ่นว่าเบราว์เซอร์เดิมๆไม่ตอบโจทย์ ยุคแอปพลิเคชันแล้ว หลายๆคนใน Google ก็เริ่มมองหาคำตอบใหม่ๆ จนกลายเป็นแรงผลักดันให้เกิดโปรเจกต์ Chrome ขึ้นมาค่ะ แต่เรื่องมันไม่ได้ง่ายนะคะ ตอนแรก อีริก ชมิดต์ ซึ่งเป็น ซี อี โอ ของ Google ก็ไม่ได้เห็นด้วยเลย เขากังวลว่าการไปทำเบราว์เซอร์จะนำไปสู่สงคราม Browser Wars แบบสมัยก่อน แล้วอะไรทำให้เขาเปลี่ยนใจหรือคะ คำตอบก็คือเมื่อทีมได้นำ demo มาให้ดู ทีมที่รวมอดีตนักพัฒนาจาก Mozilla และ Microsoft มาด้วยกัน พอเห็นของจริงแล้ว ชมิดก็เปลี่ยนใจทันทีค่ะ งั้นมาดูเหตุการณ์สำคัญกันต่อค่ะ การพัฒนา Chrome เริ่มต้นขึ้นในปี สองพันหก โดยซุนดาพิชัย ที่ตอนนั้นยังไม่ใช่ ซี อี โอ ของ Google นะคะ ใช้เวลาประมาณ สอง ปีในการพัฒนา จนถึงปี สองพัน Google ก็ปล่อย Chrome ออกมาครั้งแรกบน Windows ก่อน แล้วก็ค่อยๆขยายไป Mac ไป Linux และมือถือ จุดขายหลักของ Chrome คืออะไร ก็คือความเร็ว ความเสถียร และความปลอดภัย ผ่านเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่าง วี แปด JavaScript Engine ที่ทำให้เว็บแอปทำงานเร็วขึ้น อีกอย่างที่สำคัญคือระบบ Isolated Tab หรือที่เรียกว่า Sandbox ถ้าแท็บใดมีปัญหาจะไม่กระทบแท็บอื่น ๆ และ ยู ไอ ที่เรียบง่าย โฟกัสที่เนื้อหาเป็นหลัก แต่จุดที่น่าสนใจที่สุดคือ Google ไม่ได้เก็บความลับ เขาเปิด Source Code ผ่านโครงการ Chromium เพื่อกระตุ้นนวัตกรรมในอุตสาหกรรม นี่เป็นกลยุทธ์ที่ฉลาดมากค่ะ ตอนนี้มาดูกันว่า Google จัดการโครงการนี้ยังไง ซึ่งน่าจะเป็นจุดที่ Project Manager สนใจที่สุดค่ะ อย่างแรกเลย Google ไม่ได้หาคนใหม่มาทำ แต่รวมทีมจากสาย Firefox Netscape และ Internet Explorer เข้าด้วยกัน เพื่อสร้างเบราว์เซอร์ตั้งต้นใหม่ที่ตอบโจทย์ยุคเว็บแอปพลิเคชันจริง ๆ นี่คือการสร้างทีมแบบ Multidisciplinary ที่ขยายขีดความสามารถและลด blind spot ได้อย่างดีเยี่ยม แนวคิดที่สำคัญอีกอย่างคือ rapid iteration และ frequent up Chrome ออกเวอร์ชันใหม่บ่อยมาก เพื่อทดสอบเรียนรู้และแก้ปัญหาแบบ real time ระบบทดสอบก็หนักหน่วงมากค่ะ มี Chrome Bot ที่จำลองผู้ใช้จำนวนมหาศาล เพื่อค้นหาและแก้บั๊กก่อนปล่อยของจริง สิ่งที่ชอบที่สุดก็คือ วัฒนธรรม Open Experiment Google สร้างพื้นที่ให้ทีมกล้าลองผิดลองถูก เปิดกว้างสำหรับแนวคิดใหม่ๆ ทีนี้มาดูบทเรียนการบริหารโครงการจากกรณีของ Chrome กันค่ะ ซึ่งสามารถนำไปใช้ได้กับงานโครงการต่างๆ บทเรียนแรกเลยก็คือ เมื่อโจทย์เปลี่ยนวิธีการเดิมอาจไม่พอ แม้จะมีเบราว์เซอร์ให้เลือกมากมาย แต่เมื่อโจทย์คือเว็บแอปพลิเคชัน ไม่ใช่แค่เว็บเพจ วิธีการเดิมๆอาจจะไม่ตอบโจทย์อีกต่อไป นี่ไม่ใช่การเลือกทางสุดท้าย แต่เป็นทางเดียวที่จะไปต่อได้ ซึ่งบางทีเราอาจจะต้องกล้าละทิ้งวิธีเก่าที่คุ้นเคย บทเรียนที่สอง กล้าที่จะสร้างของใหม่ แม้ว่าจะคล้ายของเก่า Chrome ไม่ได้เริ่มจากความว่างเปล่า แต่เริ่มจากปัญหาของที่มีอยู่ไม่พอ การกล้าสร้างซ้ำแต่ยกระดับโจทย์ เป็นหัวใจสำคัญของ Project Manager ยุคใหม่ บทเรียนถัดมา รับฟังทีมและให้ Proof of Concept พิสูจน์ โครงการนี้เกิดขึ้นได้เพราะผู้บริหารกล้าเปิดใจให้พิสูจน์ด้วยของจริง demo ตัวเดียวเปลี่ยนใจ ซี อี โอ ได้เลยค่ะ บทเรียนที่ สี่ ปั้นทีมด้วยแนวคิด Multidisciplinary การดึงผู้เชี่ยวชาญจากหลายสาย ช่วยขยายขีดความสามารถของโครงการ และลด blind spot ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สุดท้าย การให้พื้นที่สำหรับ Innovation และ Fail Fast Google เน้นปลดปล่อยให้ทีมกล้าลองผิดลองถูก ออกเวอร์ชั่นใหม่เร็ว ทดสอบจริงจังเหมาะกับงานที่ความเร็วและการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องสำคัญ อีกสิ่งที่น่าสนใจก็คือผลกระทบที่ Chrome สร้างขึ้น การเปิด Open Source ผ่าน Chromium ไม่เพียงแต่เร่งการเติบโตของ Chrome เอง แต่ยังดันอุตสาหกรรมเบราว์เซอร์และเว็บเทคโนโลยีให้ก้าวหน้าไปด้วย แนวคิด Tab Sandboxing และการโฟกัสของ User Experience ก่อนฟีเจอร์ กลายเป็นมาตรฐานใหม่ที่เบราว์เซอร์อื่นต้องตามหลัง และที่สำคัญ Chrome ยังคงการพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆอยู่เสมอ เช่น เอ ไอ เอ พี ไอ ต่างๆ และท้าทายให้นักพัฒนาเข้ามามีส่วนร่วมเดินหน้าเปลี่ยนโฉมวงการอยู่ตลอดเวลา อย่ากลัวที่จะเริ่มโปรเจกต์ใหม่ แม้โจทย์เดิมที่ดูเหมือนว่าจะมีคำตอบอยู่แล้ว เพราะในโลกที่เปลี่ยนเร็ว การกลัวความซ้ำอาจทำให้พลาดโอกาสสร้างของใหม่ที่ตอบโจทย์ได้ดีกว่า เหมือน Google Chrome ที่กล้าทำเบราว์เซอร์ขึ้นใหม่ ในวันที่ใครๆก็บอกว่ามันมีอยู่แล้ว บางทีสิ่งที่เราคิดว่ามีอยู่แล้ว อาจจะยังไม่ใช่สิ่งที่ควรจะเป็นก็ได้นะคะ วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นเพื่อนอยู่รับฟังกันจนจบ หวังว่าเนื้อหาในวันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับการทำงานของทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน episode หน้าค่ะ